ชนาธิปพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆแต่เขามาเพื่อจุดประกายความหวังให้กับแฟนบอลไทยทุกคน การที่เขาลงสนามในสีเสื้อชาติกลายเป็นประตูที่เปิดเส้นทางสู่เกมรุกที่ดุดันและมีชีวิตชีวา ชนาธิปไม่ได้เป็นเพียงตัวหลักในแผงกลาง แต่เขาคือจุดเชื่อมต่อระหว่างแนวหลังกับแนวรุก ความสามารถในการเลี้ยงหลบการจ่ายบอลที่แม่นยำและการตัดสินใจเฉียบแหลมภายใต้แรงกดดันทำให้เขากลายเป็นหัวใจสำคัญในทีมชาติไทย การที่เจจัดเต็มในแต่ละเกมถือเป็นการส่งสัญญาณถึงคู่แข่งและแฟนบอลว่าเขาพร้อมที่จะแบกรับความหวังของทีมให้เดินหน้า ในความจริงที่เจพูดออกมาด้วยความดุดัน ไม่มีอะไรถูกปิดบังแฟนบอลไทยหลายคนได้ยินถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา บางช่วงเจอแรงต้านบางช่วงโดนตั้งคำถามแต่เมื่อพูดความจริงออกมามันกลับมีพลังที่ทำให้ทุกคนตื่นตัว การแสดงออกที่ดุดันนั้นไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่มันคือการปลุกใจให้กับเพื่อนร่วมทีม ให้รู้สึกถึงความจำเป็นในการสู้ให้ถึงที่สุด การแข่งขันบนเวทีเอเชียไม่ใช่เรื่องง่าย มีทั้งทีมแข็งแกร่งมีทั้งแรงกดดันจากแฟนบอลและสื่อ เจเข้าใจดีแต่เขาเลือกที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ ไม่อ้อมค้อมเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าแรงกดดันและความหวังนั้นอยู่คู่กันเสมอ เกมการแข่งขันในรอบสุดท้ายความสำคัญของทุกจังหวะไม่สามารถประมาทได้ ชนาธิปในสนามมอบความแน่นอนในหลายจังหวะที่โลกภายนอกคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาพังแนวรับคู่แข่งได้หลายครั้ง แม้ในวันที่ความฟิตไม่เต็มถังเขายังแทรกตัวไปสร้างช่องกระพริบตาเดียวจ่ายบอลให้เพื่อนอยู่ในจังหวะยิง ช่วงเวลาที่ใครหลายคนกังวลว่าเราอาจตอกกรอบ เจกลับเตือนว่า อย่ามองข้ามจังหวะเล็กๆ การเล่นฟุตบอลระดับเอเชียไม่ได้วัดเพียงชื่อเสียงหรือสตาร์ แต่จะวัดที่การวางแผนการทุ่มเทและสมาธิใน 90 นาที ในช่วงเวลาที่แฟนบอลรอคอย แตงโมลง กลายเป็นความหวังใหม่ที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ยามที่ทีมต้องการพลังเสริมการส่งดาวรุ่งลงมาเสริมเกมไม่ใช่แค่การพักผู้เล่นแต่เป็นการเติมไอเดียและจังหวะให้กับทีม ฟุตบอลยุคใหม่ต้องการผู้เล่นที่มีความผสมผสาน ระหว่างคล่องตัวกับเข้าใจเกมการที่แตงโมถูกส่งลงมาในเวลาที่เหมาะสม เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและแฝงไว้ด้วยโอกาส หากเขาเล่นได้ดีจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทีมพลิกเกม ทั้งการเติมขึ้นหน้าการวางบอลเข้าเขตโทษ หรือแม้แต่การไล่กดดันแนวรับคู่แข่ง ทุกอย่างล้วนต้องใช้ความเชื่อว่า เรามีใครสักคนที่จะกล้าเสี่ยง และแตงโมได้รับโอกาสนั้นจากโค้ชอย่างไม่ลังเล ปิยพงษ์ยิงกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อจังหวะที่ต้องทำประตูทีมชาติไทยส่งปิยพงษ์ขึ้นมาเป็นตัวจบสกอร์ เขาไม่ได้แค่ยิงแต่ยิงด้วยความมั่นใจยิงด้วยภาระที่ทุกคนมองมาที่เขา ประตูจากปิยพงษ์ไม่เพียงพาให้ทีมได้คะแนน แต่มันเป็นสัญญาณว่าเมื่อเวลาเหมาะสม คนที่ถูกส่งขึ้นมาจะไม่เมินเฉย แต่ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ การยิงที่เฉียบคมและแม่นยำในจังหวะสำคัญ กลายเป็นตัวที่เชื่อมความเชื่อมั่น ระหว่างตัวผู้เล่นกับแฟนบอล การผ่านเข้าสู่รอบในระดับเอเชียของทีมชาติไทยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกองค์ประกอบล้วนถูกวางไว้ด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกผู้เล่นการปรับแผนหรือการจัดการความกดดันชนาธิปในฐานะผู้นำในสนามและในหัวใจแฟนบอล เขาแสดงให้เห็นถึงความอดทนความเป็นมืออาชีพและความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อสถานการณ์กดดันที่สุดเขายังเป็นคนที่คุมจังหวะได้บังคับให้เกมเดินตามรูปแบบที่ทีมต้องการ การเข้ารอบของทีมชาติไทยคือบทพิสูจน์ว่าเราไม่ธรรมดา และเมื่อมีผู้เล่นที่พร้อมเสี่ยง พร้อมสู้พร้อมพูดความจริงอย่างเจมันยิ่งช่วยสร้างบรรยากาศที่ไม่ให้อะไรง่ายเกินไปต่อคู่แข่ง เมื่อคนที่ถูกคาดหวังอย่างชนาธิปเผชิญหน้ากับความจริงแฟนบอลได้เห็นคนที่ไม่ได้กลัวกระแส ไม่กลัวเสียงวิจารณ์แต่กล้าที่จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ เมื่อนักเตะดาวรุ่งอย่างแตงโมถูกส่งลงมาในเวลาตัดสินใจ และเมื่อคนจบสกอร์อย่างปิยพงษ์ไม่ลังเลที่จะติดต่อประตู ทุกอย่างกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัว ตราบใดที่ยังมีเกมที่ต้องเล่นบทบาทของชนาธิปจะไม่ลดน้อยลงเขาคือตัวอย่างให้แก่รุ่นหลังว่าเมื่อลงเล่นในนามทีมชาติ ความคาดหวังคือภาระที่ต้องแบกไว้ด้วยใจ ใจที่ต้องแข็งแกร่งใจที่ต้องกล้าที่จะพูดการแข่งขันในระดับเอเชียนั้นโหดร้ายและไร้เมตตา แต่เมื่อทีมมีผู้เล่นที่ไม่ยอมแพ้ มีคนที่พร้อมจ้องหน้าแรงกดดันและมีผู้ที่แม้จะลงมาเป็นตัวสำรองแต่พร้อมเปลี่ยนเกม ทีมชาติไทยก็มีโอกาสที่จะไปต่อ การเข้าสู่รอบเอเชียไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ต้องสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และเสียงที่ไม่เคยถูกปิดเสียจากความจริงที่เจพูดออกมาอย่างดุดันและทรงพลัง